สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผลและบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมมีพระคณาจารย์ผู้เรืองวิทยาคม แห่งยุคปัจจุบันอีกรูปหนึ่ง เป็นพระเถระที่มากด้วยวิชาอาคมสูง เป็นผู้สืบสานตำนานความศักดิ์สิทธิ์ แห่งอัมพวา เปรียบประดุจเพชรน้ำงาม ที่กำลังฉายแสง ผู้สืบสานสรรพวิชา เวทวิทยาคม และความศักดิ์สิทธิ์แห่งอัมพวา ไว้ได้อย่างเข้มขลัง และท่านยังเพียบพร้อมด้วยจริยวัตรที่งดงาม สุภาพอ่อนโยน มีอัธยาศัยอันดีงาม และมีเมตตาต่อทุกคน ทุกผู้ทุกนามไม่เลือกชั้นวรรณะ กล่าวได้ว่าท่านเป็นผู้สืบสานวิชาสายอัมพวาอย่างเต็มตัว ดุจเพชรเม็ดงามที่ผ่านการเจียระไนมาแล้วอย่างดี ที่จะแนะนำให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ตลอดจนสาธุชนทั่วไปได้รู้จักกันในวันนี้ และแนะนำให้กับอนุชนคนยุคใหม่ ได้รู้จักศึกษาติดตาม อีกทั้งเพื่อที่จะนำเสนอคุณงามความดีของท่าน เผยแผ่สู่สาธารณชนทั่วไปได้รู้จักท่านมากขึ้น และเพื่อเป็นข้อมูลที่จะตามไปกราบไหว้และทำบุญกับท่านได้อย่างสนิทใจ สักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อเป็นสิริมงคล พระอริยสงฆ์ พระเกจิคณาจารย์ผู้เรืองวิทยาคม แห่งยุคปัจจุบันรูปที่จะแนะนำให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รู้จักในวันนี้ พระเดชพระคุณรูปนี้คือ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข เจ้าอาวาสวัดประดู่ พระอารามหลวง อำเภออัมพวา เป็นหนึ่งในพระคณาจารย์ ผู้เรืองวิทยาคมในยุคปัจจุบัน วัดประดู่ พระอารามหลวง เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย ราวพ.ศ. 2320 เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข ท่านบวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ 15 ปี ต่อมาได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ในวันที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 2519 ที่วัดปัจจันตาราม โดยมีหลวงปู่สุดสิริทโร วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครเป็นพระอุปัชฌาย์ ระหว่างอยู่จำพรรษาได้ร่ำเรียนการเขียนอักขระเลขยันต์ จากหลวงตามีพร้อมทั้งท่านให้ท่องคาถาชินบัญชรไปด้วย ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดปัญจันตาราม อยู่1 ปี ต่อมาได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรี1 ปีได้เรียนนักธรรมชั้นโท และภาษาบาลีไวยากรณ์หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ ท่านเรียนการเขียนอักขระคาถา และการทำเครื่องรางของขลังจากพระเกจิอาจารย์และฆราวาสที่มีชื่อเสียงมากมาย เช่นเรียนยันตะก้อกับหลวงพ่อสุดสิริทโร วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร คุณโยมพ่อใหญ่ยังมีสุข ลูกศิษย์ของหลวงปู่ใจ อินทสุวรรณโนวัดเสด็จจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อหยอดชินวโส วัดแก้วเจริญจังหวัดสมุทรสงครามอาจารย์เสงลูกศิษย์ หลวงพ่อบุตรปุณมาโคง วัดพรหมวิหารจังหวัดเพชรบุรี หลวงปู่เจือปิยะศรีโล วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมเป็นต้น หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อติสักโข ท่านเรียนวิชาการทำเครื่องรางของขลัง มาหลากหลายเช่น การทำยันตะกร้อยันหมูทองแดงวิชาการลงอุณาโลมและการถักเชือกจระเข้ขบฟัน วิชาการทำเบี้ยแก้ การทำตะกรุดลูกอมโลกธาตุ ตะกรุดมหาระงับปราบหงสาตะกรุดโภคทรัพย์และอื่นๆ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อติสักโข ท่านยังได้เรียนวิชาสายเวทจากครูบาอาจารย์อีกหลายรูปเช่น วิชาการทำตะกรุดโลกธาตุ ตะกรุดยันโสรสมงคล ตะกรุดโภคทรัพย์ ตะกรุดมหาระงับปราบหงสาตะกรุดมหาปราบ ไหมเบญจรงค์ห้าสี จากหลวงพ่อหยอดชินวโส อดีตเจ้าอาวาสวัดแก้วเจริญวิชาณปัตตลอดจากหลวงปู่จางอาเชยโย วัดเขื่อนเพชรจังหวัดเพชรบุรี วิธีทำเบี้ยแก้จาก หลวงปู่เจือปิยะศรีโล วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมวิชาทำสีผึ้งน้ำมันมหาเสน่ห์ จากอาจารย์เสน่ห์ บ้านบางกล้วยจังหวัดราชบุรี วิชาประสานกระดูก จากอาจารย์สุดตาจังหวัดร้อยเอ็ดวิชาทำขุนทะเลหรือประหลัดขิก จากอาจารย์เส่งศรีคำเป็นต้น หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อติสักโข เป็นเกจิลือนามแห่งสองลุ่มแม่น้ำ ผู้สืบทอดตำนานอาคมสองลุ่มแม่น้ำคือ ลุ่มแม่น้ำแม่กลองและลุ่มแม่น้ำนครชัยศรี กล่าวได้ว่าหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโขแห่งวัดประดู่พระอารามหลวงนี้ท่านเป็นหนึ่งในคณาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมในยุคปัจจุบันที่ได้ร่วมปลุกเสก เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นแรก ปีพ.ศ. 2558 หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข ท่านกลับมาจำพรรษาที่วัดประดู่ ในปีพ.ศ. 2533 เป็นรักษาการเจ้าอาวาส และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส จนถึงปัจจุบัน ไปกันครับไปติดตามประวัติปฏิปทาของหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข แห่งวัดประดู่พระอารามหลวง โดยละเอียดกันครับ ไปครับ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข เจ้าอาวาสวัดประดู่พระอารามหลวง อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามดินแดนพระเกจิชื่อดัง หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข หรือพระภาวนาวิสุทธิโสพล ผู้สืบสานตำนานความศักดิ์สิทธิ์แห่งอัมพวา เปรียบประดุจเพชรเม็ดงามที่กำลังฉายแสงผู้สืบสานสรรพวิชาเวทวิทยาคม และความศักดิ์สิทธิ์แห่งอัมพวาไว้อย่างเข้มขลัง นอกจากนี้ท่านยังเป็นพระเถราจารย์ผู้เพียบพร้อมด้วยจริยวัตรอันงดงามสุภาพอ่อนโยน มีอัธยาศัยอันดีงาม และมีเมตตาต่อบุคคลทั่วไปทุกผู้ทุกนาม โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ท่านยังเป็นพระนักพัฒนาผู้มีความสามารถมาก ฝีมือเชิงช่าง งานศิลปะอันน่าอัศจรรย์ด้วย กล่าวได้ว่าพระมหาสุรศักดิ์ เป็นผู้สืบสานวิชาสายอัมพวาอย่างเต็มตัว ดุจดังเพชรแท้ที่ผ่านการเจรไนอย่างดีแล้วหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ ท่านมีนามเดิมว่าปอย อยู่กำเนิด ท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2504 เดือน 8 ปีฉลู ที่บ้านบางสะไพตำบลนางตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม มีพี่น้องร่วมมารดา5 คน ตัวท่านเป็นบุตรคนที่3ครอบครัวย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่อำเภออัมพวาซึ่งเป็นบ้านของพ่อและเข้าเรียนฝึกเขียนอ่านถึง3ที่คือโรงเรียนวัดช่องลม โรงเรียนวัดประดู่และจบชั้นป.7 ที่โรงเรียนวัดใหญ่สามัคคีหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ ท่านบวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ15 ปี แล้วมาบวชเป็นพระในวันที่ 12 มีนาคม พ.ศ.
2519 ที่วัดปัญจันตาราม โดยมีหลวงปู่สุดสิริทโร วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาครเป็นพระอุปัชฌาย์ ระหว่างอยู่จำพรรษา ได้เรียนการเขียนอักขระ เลขยันต์ จากหลวงตามีพร้อมกับท่านให้ท่องคาถาชินบัญชรด้วย หลังจากจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ได้1 ปี ก็ได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรี1 ปี ซึ่งได้เรียนนักธรรมชั้นโทกับบาลีไวยากรณ์ ต่อมาท่านอยากจะศึกษาต่อที่กรุงเทพ จึงกลับมาที่วัดปัญจันตาราม เพื่อมาหาหลวงพ่อพระครูสาครวุฒิคุณ หรือหลวงพ่อใบ ให้นำไปฝาก ที่วัดปทุมคงคาวรวิหาร หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ ท่านได้เล่าถึงวิชาการทำเครื่องรางของขลังว่า อาตมาได้เรียนการเขียนอักขระคาถา และการทำเครื่องรางของขลังจากพระเกจิอาจารย์ และฆราวาสที่มีชื่อเสียงมากมาย อาทิเช่น เรียนยันตะก้อกับหลวงพ่อสุดสิริทโรวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร หลวงตามีวัดจันตาราม คุณโยมพ่อใหญ่ยังมีสุขลูกศิษย์ของหลวงปู่ใจอินทสุวรรณโน วัดเสด็จจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อหยอดชินวโสวัดแก้วเจริญจังหวัดสมุทรสงคราม อาจารย์เสงลูกศิษย์หลวงพ่อบุตรวัดพรหมวิหารจังหวัดเพชรบุรี หลวงปู่เจือปิยศรีโลวัดกลางบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม สำหรับเครื่องรางของขลังที่ อาตมาเล่าเรียนวิชาการทำมานั้นมีหลากหลายเช่น การทำยันตะก้อ ยันหมูทองแดงวิชาการลงอุณาโลมและการถักเงื่อนจระเข้ขบฟันวิชาการทำเบี้ยแก้การทำตะกรุดลูกอมโลกธาตุตะกรุดมหาระงับปราบหงสาตะกรุดโภคทรัพย์และอื่นๆหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อติสักโขท่านได้เรียนวิชาไสยเวทจากครูบาอาจารย์หลายท่านดังนี้ วิชาทำตะกรุดโลกธาตุตะกรุดยันโสรสมงคล ตะกรุดโภคทรัพย์ตะกรุดมหาระงับปราบหงสา ตะกรุดมหาปราบ ไหมเบญจรงค์ห้าสีจากพระครู สุนทรธรรมกิจหรือหลวงพ่อหยอดชินวโสอดีตเจ้าอาวาส วัดแก้วเจริญ วิชาณปัตตรอดจากหลวงปู่จางอเชยโย วัดเขื่อนเพชรจังหวัดเพชรบุรี วิชาทำเบี้ยแก้จากหลวงปู่เจือปิยะศรีโลวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม วิชาธรรมสีผึ้งน้ำมันมหาเสน่ห์จากอาจารย์เสน่ห์บ้าน บางกล้วยจังหวัดราชบุรี วิชาประสานกระดูกจากอาจารย์สุดตาจังหวัดร้อยเอ็ด วิชาต่างๆจากอาจารย์สุขในเวียงจังหวัดร้อยเอ็ด วิชาทำขุนทะเลหรือปลัดขิกจากอาจารย์เสงศรีคำ วิชากรรมฐานจากหลวงปู่คำวัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ วิชากรรมฐาน จากหลวงพ่อตาจากสุธรรมวัดเขาแก้วจังหวัดสระบุรี วิชาโหราศาสตร์จากอาจารย์สุกรี พัฒนสุพงศ์ วิชาสักยันต์จากอาจารย์รวมสุขศรี วิชาอาคมจากครูนาคจังหวัดกาญจนบุรี วิชาเป่าทองจากหลวงปู่ด็อกเตอร์พิชัยทิติลาโภวัดเขาหงส์จังหวัดลพบุรี มาทำความรู้จักวัดประดู่ พระอารามหลวงตั้งอยู่ที่ ตำบลวัดประดู่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย ราวพ.ศ. 2320 ปัจจุบันได้รับพระราชทานโปรดเกล้ายกฐานะจากวัดลาดขึ้นเป็น พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ จากอดีตจนถึงปัจจุบันวัดประดู่มีเจ้าอาวาสมาแล้วทั้งหมด8รูปซึ่งปัจจุบันก็คือ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ ในปีพ.ศ. 2554 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าอาวาสวัดพระอารามหลวงชั้นเอกในราชทินานามที่พระครูพิสารจริยาภิรมย์ ในวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2559 หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินานามที่ พระภาวนาวิสุทธิโสพล สร้างความปิติยินดีแก่คณะศิษยานุศิษย์ทั่วหน้า ปัจจุบันหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อติสักโข หรือพระภาวนาวิสุทธิโสพล จำพรรษาที่วัดประดู่พระอารามหลวงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประดู่ สิริอายุปัจจุบัน 61 ปีในวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมานี้